ล่าสุดประเด็นวันนี้นะฮะที่ผมไล่มาทั้งหมดมันพีคคือวันนี้นะฮะก่อนหน้าวันนี้เกิดขึ้นไทยรัฐทีวีเองได้มีการสัมภาษณ์ทางแม่เรามีเสียงแม่ไหม ก่อนหน้านี้นะอ่ะลองเปิดเสียงแม่ดูก่อน
อื้อฮือ
คืนโทรศัพท์มาเนี่ยแม่เก็บไว้กับตัวเองหรือว่าแม่ได้เอาไปให้ใครที่ไหนยังไงไหมแม่
อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านคุณแม่ห่ออย่างดีไม่กล้าใช้ด้วยห่อห่อถุงอย่างดีเลยข้าวถุงผ้า
ครับ ครับ
อ่าเพราะว่าหนึ่งคุณแม่ใช้ไม่เป็น
มี ครับ
ข้อสองเนี่ยก็ยังไม่อยากไปจับของของเขาอะสงสารเขาก็เลยห่อไว้
ครับ
แล้วคุณแม่ เอ๊ะอยากจะดูเมื่อเมื่ออาทิตย์นึงที่ผ่านมานี่เอง คือได้รับมาประมาณสองอาทิตย์ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์คุณแม่ อยากจะดูที่ในภาพมันมีอะไร
ครับ
ที่ว่าที่ว่า กระติกลบไปอ่ะ
อืม
คุณแม่ก็เพิ่งนึกได้นะเพิ่งนึกได้เพราะว่ามันไม่ใช่โทรศัพท์เราไงเราก็ลืม
ครับ
อ้าวไปเปิดดู ก็เปิดได้เพราะเรามีรหัสคุณแม่มีรหัสอยู่แล้ว
ครับ
แต่ไม่มีไอดี
อืม
อืมคุณแม่ก็ดูได้แต่ภาพเท่านั้น
ครับ
ภาพที่เขาถ่ายรูปกันตอนลงเรืออะไรเนี่ยนะคุณแม่คุณแม่ดูได้หมด
ครับ
แล้วก็ภาพเก่าๆอ่ะที่น้องโมถ่ายไว้อ่ะ
อืม
คุณแม่ก็ก็เห็นรูปกระติกไอ้ลูกยกมือเมื่อเช้าอ่ะ
ครับแม่
ก็เห็นเคยเห็นแล้วก็เห็นแล้วแต่ไม่ตื่นเต้นไง
อืม อืม ครับ
ก็มันถ่ายเล่นกันมันถ่ายเล่นกันน้องโมเป็นคนถ่ายด้วย
อืม ครับ
อ่าแต่คุณแม่ไม่ได้เป็นคนโพสต์เขาโพสต์ไม่เป็นเครื่องยิ่งขึ้นแบบนี้ทำไม่เป็นดูได้แต่รูปอย่างเดียว
ครับ
อืม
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 คืออันนี้คือแม่ก็เป็นคนยืนยันแม่ไม่รู้เรื่อง ไม่มีหัดไม่ทำอะไรไม่เป็นเลย นู่นนี่นั่น นะหลังจากนั้นเนี่ยนะมันก็มีข่าวหลุดออกมานะครับว่าแม่เนี่ยไปคุยกับชายคนหนึ่งก็คือบังแจ็ค
อืม
ถามบังแจ็คเป็นใครบังแจ็คคือบุคคลที่ผมขออนุญาตใครจะเทิดทูนผมไม่รู้สำหรับผมผมว่ามันคือมิจฉาชีพเพราะมันขู่ฆ่าผม
ฮะ
มันขู่ฆ่าผมผมลึกไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะฮะที่กองปราบ
อืม
นะฮะเรื่องนี้เขาก็ตามเรื่องกันอยู่นะครับบังแจ็คเป็นบุคคลที่เมื่อก่อนนี้เคยมาที่เมืองไทยแล้วอยู่เกินก็ถูกผลักดันออกไปและมีสร้างคดงคดีเอาไว้ด้วยเคยขู่ฆ่าคุณบุ๋มปนัดดา
อืม
หลังจากนั้นตัวเองเนี่ยก็ออกไปอยู่ต่างประเทศนะแต่ก็ยังคงกลับเข้ามาป่วนเรื่องราวในสังคมในเมืองไทยอยู่ไม่ว่าทุกเรื่องที่มันเกิดอะไรในสังคมเมืองไทยบังแจ็คจะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็พยายามจะปั่นให้สังคมเมืองไทยเนี่ย
ปวดหัว
รู้สึกแบบสับสนไปด้วยพยายามจะรู้สึกว่าคือคือเอาพูดตรงๆนะ วันนี้ อาจจะมีคนคนสองกลุ่ม คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมองว่า เรื่องของแตงโมเนี่ย อาจจะเป็นอุบัติเหตุ ที่มีเงื่อนงำ คนอีกกลุ่มหนึ่งมองว่าเป็นคนที่เออเป็นเรื่องที่มีเหตุฆาตกรรม
อืม
ถูกไหมฮะแต่ฝั่งที่มองว่ามีเหตุฆาตกรรมหรือมีอะไรซับซ้อนเนี่ยเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะใหญ่ ถูกไหมฮะแล้วก็อยากบังแจ็คฉวยโอกาสตรงนี้เนี่ยแหละฮะ ที่เดินออกมานอกแถวแล้วบอกกูจะเป็นผู้นำเองใช่มันเกิดแบบนี้ ตั้งแต่ตอนที่มีการเอาผ้าของแตงโมเนี่ยเอามาเปิดเผยแล้ว ว่านี่คือผ้าของแตงโมต่างๆนานา เพื่อทำให้สังคมคนไทยเนี่ยปั่นป่วน แล้วก็เกิดการแบบถกเถียงกันเกิดเรื่องราวที่มันเยอะแยะมากมาย นะฮะ คืออย่างที่ผมบอกว่าทุกคนจากช่วยแตงโมเนี่ย ช่วยได้เพราะทุกคนก็รักแตงโมผมก็รักทุกคนรักมดดำพี่ก็รักทุกคนรักหมด ใครอยากจะช่วยเลยช่วยแต่ต้องอยู่ในกรอบของความถูกต้อง ที่ไม่ได้ทำให้สังคมเนี่ย
ปั่นป่วน
สับสนหรือปั่นป่วนอันนี้มือสำคัญมาก ช่วยได้เลยทุกคนยินดีถูกไหมฮะ แต่ประเด็นที่มันน่าตกใจมากก็คือวันนี้ ทุกคนกำลังตามหาว่าโทรศัพท์ไปอยู่ที่ไหนจนกระทั่งได้หนุ่มมาทราบว่า แม่เองเนี่ยนะได้ยอมรับแล้วทนายเดชาได้มีการออกมาแถลงข่าวแล้วว่า โทรศัพท์เครื่องนี้ ส่งให้บังแจ็คไปแล้ว
อ่ะเตรียมไว้เตรียมไว้
อืม
อ่ะ
ลองฟังเสียงทนายเดชาดู หรือฟังบังแจ็คก่อนไหม